พุทราต้นนี้ปลูกวันที่สิบสองธันวานะคะ ได้สามเดือนกว่าค่ะ ดูสิคะทั้งดอกทั้งลูก ติดเต็มทุกกิ่งเลยค่ะ ต้นพุทราถือว่าปลูกง่ายนะคะ ดูแลดีๆ เจริญเติบโตดี แทงกิ่งออกมาพร้อมกับดอกเลยค่ะ ดูสิสวยงามเลยนะคะ นี่ของเล่นยายหนูตอนเย็นๆ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ กิ่งข้างล่างติดดกมาก นี่ ความจริงไอ้เขาก็ไม่อยากให้ติดลูกเร็วๆนะคะ แต่เมื่อติดแล้วเราดูแลเรามั่นใจว่าเราดูแลดีเราก็ปล่อยเลยค่ะ นี่ ดกมากเลย อันนี้กิ่งด้านล่างนะคะ กิ่งตรงโคนนะคะพอขึ้นไปขึ้นไปเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ข้างบน ก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลย เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้อยู่ใกล้กับต้นมะม่วง มะม่วงปีนี้ก็ดก นี่เป็นพุ่มเล็กๆ เป็นพุ่มเล็กๆ ดอกเต็มต้นเลย
งั้นเข้าแล้ว เจ็ดสิบเก้าบาท
แล้วเขาก็แทงยอดต่อไปเลยนะคะ ไม่ชะงักนะคะ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยเพียงพอนะคะ ให้น้ำสำคัญน้ำกับปุ๋ยนะคะสำหรับต้นพุทราสำหรับคนที่จะปลูกไว้ทานนะคะยายหนูปลูกสิบกว่าต้นค่ะ นี่ ปีที่แล้วยายหนูปลูกห้าหกต้นนะคะ เห็นมันโตเร็วแล้วก็ได้ได้ชิมลูกเร็วก็เลยสั่งพันธุ์มาปลูกอีกนะคะ ปลูกมาตั้งแต่วันที่สิบสองธันวานะคะ รุ่นนี้นี่ ให้น้ำให้ปุ๋ย ดอกใบแทงออกมา ยอดใหม่แทงออกมาก็มีตาดอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆนี่ ออก ตาดอกออกมาเต็มเลยนั่นจะปล่อยทำธรรมชาติเลยจ้า ไม่เด็ดออกเลยจ้า ปล่อยตามธรรมชาติเลย ดูสิเขาจะเป็นยังไง ส่วนต้นที่ได้ผลแล้วของยายหนูที่สามสี่ต้นที่ถ่ายวิดีโอไปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยตอนนี้แตกขึ้นมา แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาก็ สวยงามมาก แบบแตกขึ้นมาแล้วเจริญเร็วมาก แล้วก็พร้อมมีตาดอกติดออกมาแล้วนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเห็นไหมคะ ยอดใบสวยงามมากค่ะ ยอดออกมาใหม่พร้อมดอกเหมือนกันค่ะ แต่ต้องให้น้ำให้ถึงนะคะ เห็นไหมน้ำ ปลูกในสวนครัวนะคะ ปลูกในสวนครัว มีต้นพริกต้นหอมต้นอะไรเต็มไปหมด เราก็จะให้น้ำให้เพียงพอ อันนี้รุ่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ออกดอกทุกต้นเลยค่ะ ที่ยอดสวยๆ นี่ ยอดสวยๆ ดอกเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยอดเขาจะขึ้นขึ้นขึ้นตลอดเลย จะไม่ชะงักเลยนะคะ น้ำปุ๋ยต้องพอนะคะ สำหรับคนที่จะปลูกนะคะ สำหรับคนที่อยากจะปลูกไว้ทานนะคะ น้ำกับปุ๋ยต้องพอให้ไปเลย ให้ทีละน้อยๆ แต่ให้บ่อยๆเอานะคะ ไม่ต้องให้เยอะ ให้เยอะอาจจะตายได้ ถ้าให้เยอะระบบรากอาจจะเสียหายได้นะคะ ให้ทีละน้อยๆ แต่ให้บ่อยๆ สิบวัน สิบห้าวันครั้งนะคะ แต่น้ำยายหนูให้ทุกวันเลยค่ะ ให้ให้แฉะๆไปเลย ตอนนี้ให้แฉะๆไปเลย เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ แล้วปลูกก็ปลูกในที่ดอนนะคะ ไม่ใช่ปลูกในที่ที่ลุ่มนะคะ สำหรับพุทรานะคะ ต้นนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เห็นไหม แตกกิ่งแตกยอดออกมานี่พร้อมดอกเลยค่ะ ดอกมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ มีดอกทุกต้นเลย มีดอกทุกต้นเลย ต้นนี้เพิ่งปลูกได้เดือนครึ่ง ต้นนี้เป็นอะไรนะ แดงอินเดีย แดงอินเดียนี่ พอแตกยอดออกมาก็พร้อมดอก แล้วก็แดงอินเดียต้นใหญ่ ต้นที่ปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ท่วมหัวแล้ว นี่คือกิ่งของเขาดอกของเขาที่ แทงยอดออกมาใหม่นะคะ ดอกก็เต็มนะคะ รุ่นนี้เราไม่ได้หวังผลนะคะ แต่เขาออกดอกมาเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยค่ะ คิดว่าจะเอาปลายฝน แต่ถ้าเขาติดมาแล้วเราก็ปล่อยไป ปล่อยไป ให้เขาออกตามธรรมชาติเลย เรามีที่มีหน้าที่ให้น้ำ ให้ปุ๋ยของเขานะคะ นี่ ลำต้นแดงอินเดียที่ปลูกปีที่แล้วนะคะ ต้นฝนที่แล้วนะคะ ยังไม่ถึงปีค่ะ พฤษภามิถุนานี่ประมาณนี้ถึงจะครบหนึ่งปีนะคะ เขาก็กำลังแตกออกมาใหม่นะคะ ต้นนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตัดทำสาวนะคะ นี่ ปีนี้ปล่อยก่อน ปีหน้าถึงจะตัดทำสาวนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ ที่เราตัด ตัดตอทำสาวนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ความสูงของกิ่งนะคะ ความสูงของกิ่งก็ประมาณ ประมาณร้อยสี่สิบเซนแล้วนะคะ นี่ เขียวเลยให้น้ำทุกวัน เพราะดินแถวนี้ดินแห้งมากค่ะ ดินเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ แล้วเขาก็มี พอเขาแตก ตอ ตอใหญ่ขึ้นมา แตกยอดใหญ่ๆขึ้นมา แล้วก็มีกิ่งก้านออกมาเนี่ยนะคะ มีแตก แตกกิ่งก้านเล็กๆออกมาก้านสาขาของเขานะคะ มีดอกมาด้วยค่ะนี่ ตาดอกก็เริ่มออกมาแล้วนะคะนี่ ปลูกง่ายนะคะ พุทราเนี่ยปลูกง่ายมาก นี่เห็นไหมคะ นี่คือต้นตอของเรา เราตัดออกประมาณนี้นะคะ ประมาณสามสิบเซนนะคะ ยี่สิบสามสิบเซน สี่สิบเซนแล้วแต่นะคะ ตัด เก็บผลผลิตไปแล้ว ตัดเลยจ้า นี่แตกขึ้นมาใหม่แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ยอดอวบๆ บำรุงน้ำ บำรุงปุ๋ยไปเลยนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วก็บำรุงไปเลย ปุ๋ยคอก หนึ่งกระสอบนะ ยายหนูใส่ เพราะดินยายหนูไม่ค่อยดีนะคะ เป็นดินทรายไม่อุ้ม ไม่อุ้มน้ำด้วยค่ะ แถวนี้ ดินทรายไม่อุ้มน้ำก็เลย ให้ปุ๋ยคอกเยอะ ให้ปุ๋ยคอกมาคอยซับน้ำให้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ปลูกง่ายค่ะ เพียงแต่เราบำรุงกับเอาใจใส่เขานะคะ เขาก็จะโตให้เรามา ชมเล่นทุกวันเลยค่ะ เห็นไหม นี่อันนี้ก็กอนี้ ตอนี้ นี่ตอนี้ ตอนี้เอาไว้สี่กิ่งเลย ลิออกหลาย หลายอันอยู่ แต่เสียดาย ปล่อยมันขึ้นมาเลย เห็ <laughs> นยอดมันสวยปล่อยขึ้นมาเลย สี่กิ่ง เหลือไว้สี่กิ่ง ปกติเขา สวนใหญ่ๆเขาจะเอาไว้แค่กิ่งเดียวนะคะ ของเรามีน้อยเราเลยเอาไว้เยอะ เรากะบำรุงให้เขาดีๆเอา นี่นะคะ ตัดสูงจากดินประมาณหนึ่งฟุตจ้า สูงแล้วนะคะ โอ้ ไม่รู้ตัวอะไรมากินใบอ่อน โอ้ เจอแล้ว เจอศัตรูแล้วนี่ไง นี่ไงตัวนี้ไง มากินใบอ่อนนี่ ใบกุดเลย อันนี้เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเราเก็บออกเอานะคะ เพราะมันตัวใหญ่ ข้างๆนี้ก็มะม่วงดกมาก เห็นไหมคะ ดก พร้อมรับประทานมะม่วงน้ำปลาหวานแล้ว เยอะแยะ ดกดก วันนี้พนักงานทำให้น้ำต้นไม้ก็กำลังขมักเขม้นอย่าง อย่างเต็มอกเต็มใจเลยวันนี้ ลมก็ดีไม่ร้อน <laughs> มีพายุเข้าเลย ลมก็ดีไม่ร้อนเลย แต่ฝนยังไม่มาไม่มีฝนเลย ฝนไม่มาฝนไม่มาอยากให้มันมาอยู่ นี่คือพริกของเรา นี่คือพริกของเรากำลังสวยงาม อันนี้เป็นพันธุ์พริกเขือนะคะ พริกเขือสวยๆ แล้วก็อันนี้ ต้นผักโขมนะคะกำลังออกออกดอก เอาเก็บไว้ทำพันธุ์หนึ่งต้น มากับมูลสัตว์นะคะ ต้นผักโขมเราไม่ได้ซื้อมาปลูกมาเอง มากับมูลสัตว์ เห็นไหมคะ พริกเขือนะคะ พันธุ์พื้นเมือง พันธุ์พื้นบ้านแต่โบราณพันธุ์นี้ พันธุ์นี้ ปลูกในร่มได้นะคะ ร่มรำไรปลูกแล้วงามดีด้วยค่ะ พันธุ์นี้เห็นไหมคะ นี่ปลูกอยู่กับ กอกล้วย กอกล้วยอยู่ฝั่งตะวันตกบังแดดตอนบ่ายนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงเห็นไหม นี่ เขาบอกว่ามันชอบร่มก็เลยปลูกแบบนี้เลย ให้ต้นไม้บังแดดให้มันตอนบ่าย ข้างนี้ก็มีกอกล้วย กอข่าก็มี ข้างๆก็มีกอข่า ให้มันอยู่ด้วยกันรดน้ำทีเดียวได้ประโยชน์สามทางเลยค่ะ ฝากไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ